PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีครับ เรามาเจาะลึกกันในวันนี้กับเรื่องยาชีวภาพหรือ biologics นะครับ แล้วก็หลักการพื้นฐานทางเภสัชวิทยาทั่วไป จากข้อมูลที่เรามีอยู่ เป้าหมายก็คืออยากจะทำความเข้าใจกันครับว่าเอ่อยาชีวภาพเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันต่างจากยาเคมีที่เราคุ้นเคยกันยังไงบ้าง แล้วก็ร่างกายเราตอบสนองกับมันยังไง เพื่อเป็นพื้นฐานเนาะก่อนจะไปคุยเรื่องอื่นที่ซับซ้อนขึ้น โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลย คำถามแรกเลย ยาชีวภาพนี่ตกลงมันคืออะไรครับ
ค่ะ ถ้าพูดง่ายๆเลยนะคะ มันคือยาที่ไม่ได้มาจากการสังเคราะห์สารเคมีในห้องแลบ แต่เป็นการผลิตจากสิ่งมีชีวิต หรือส่วนประกอบของสิ่งมีชีวิตค่ะ อาจจะเป็นเซลล์ จุลินทรีย์ หรือว่าโปรตีนต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยใช้กระบวนการทางชีวภาพที่เอ่อค่อนข้างซับซ้อนกว่ายาเคมีทั่วไปมากๆ
อ๋อ ครับครับ เข้าใจละ อย่างในข้อมูลก็มีตัวอย่างอย่างพวกโปรตีนบำบัด เช่น อินซูลินที่ใช้รักษาเบาหวาน หรือพวกฮอร์โมนการเจริญเติบโต แล้วก็มีกลุ่มที่ดูจะเอ่อสำคัญมากๆเลยคือแอนติบอดีหรือที่เรียกว่า monoclonal antibody ที่ใช้รักษามะเร็ง อย่าง rituximab trastuzumab พวกเนี้ยอ๋อแล้วก็วัคซีน อย่างพวก เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนก็ถือเป็นยาชีวภาพด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ แล้วก็มีพวกที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกอย่างเซลล์บำบัด ยีนบำบัด แต่เอาเป็นว่าหลักๆก็ตามนั้นค่ะ ซึ่งจุดที่น่าสนใจมากๆนะคะ ก็คือไอ้ความที่มันมาจากสิ่งมีชีวิตเนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นจุดเริ่มต้นของความแตกต่างแทบจะทุกอย่างเลย ระหว่างยาชีวภาพ กับยาเคมีโมเลกุลเล็กที่เราคุ้นๆกัน
ความแตกต่างที่ว่านี่มีอะไรบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นได้ไหมครับ
ได้ค่ะ หลักๆเลยนะคะก็คือเรื่องขนาดกับโครงสร้างค่ะ ยาชีวภาพเนี่ยโมเลกุลมันจะใหญ่แล้วก็ซับซ้อนกว่ายาเคมีมากๆมากๆ ลองนึกภาพโปรตีนใหญ่ๆ เทียบกับยาเม็ดเล็กๆ ดูนะคะ ความซับซ้อนเนี่ยแหละค่ะที่ทำให้มันเอ่อไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ คือมันจะไวต่อสภาพแวดล้อมมากๆ อุณหภูมิเปลี่ยนนิดหน่อย หรือโดนเขย่าแรงๆ ก็อาจจะเสียสภาพไปเลย
อ๋อ เข้าใจเลยครับ นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมยาพวกนี้ส่วนใหญ่ต้องฉีด ไม่ค่อยมีแบบกิน เพราะมันคงทนกรดในกระเพาะไม่ได้ แล้วก็ต้องเก็บในตู้เย็น ควบคุมอุณหภูมิเป็นพิเศษ
ถูกต้องค่ะ ต่างจากยาเคมีที่ส่วนใหญ่จะทนกว่าเยอะ
แล้วเรื่องที่เอ่อร่างกายเราอาจจะสร้างภูมิต้านทานต่อยาชีวภาพได้ ที่เรียกว่า immunogenicity เหรอครับ อันนี้เป็นประเด็นใหญ่ไหม
เป็นประเด็นสำคัญมากเลยค่ะ เพราะว่าโครงสร้างโปรตีนที่มันใหญ่และซับซ้อนเนี่ยแหละค่ะ บางทีร่างกายเรามองว่ามันเป็นสิ่งแปลกปลอม ก็เลยอาจจะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาต่อต้านตัวยาซะเอง ซึ่งเอ่อผลก็คืออาจจะทำให้ยาใช้ไม่ได้ผล หรือเกิดอาการแพ้ได้ค่ะ อันนี้เจอในยาชีวภาพมากกว่ายาเคมีเยอะเลยค่ะ
อืมทำให้ เข้าใจเลยว่าทำไมกระบวนการผลิต การควบคุมคุณภาพมันถึงต้องเอ่อพิถีพิถันเข้มงวดมากๆ แล้วราคามันก็เลยสูงตามไปด้วย
ใช่เลยค่ะ มันเชื่อมโยงกันหมดเลย แต่ถึงแม้จะมีความท้าทายพวกนี้นะคะ บทบาทของยาชีวภาพก็สำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ จริง ๆ ค่ะ เพราะมันช่วยรักษาโรคที่ซับซ้อนมากๆ ที่ยาเคมีแบบเดิมๆ อาจจะเอ่อทำอะไรได้ไม่มากนัก โดยเฉพาะพวกมะเร็งหรือโรคที่เกี่ยวกับภูมิคุ้มกันทำลายตัวเองค่ะ
เพราะมันมีความจำเพาะเจาะจงกับเป้าหมายสูงกว่ามาก ๆ ใช่ไหมครับ ก็เลยอาจจะช่วยลดผลข้างเคียงที่ไม่ต้องการลงได้ แล้วก็เป็นหัวใจสำคัญของการแพทย์ยุคใหม่ที่เรียกว่าการแพทย์แม่นยำหรือ precision medicine
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ความจำเพาะเจาะจงนี่คือจุดแข็งมากๆ แล้วก็ต้องขอบคุณเอ่อความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีชีวภาพด้วยนะคะ ที่ทำให้เราพัฒนาออกแบบแล้วก็ผลิตยาพวกนี้ได้ดีขึ้นเร็วขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะเลย
เมื่อกี้เราพูดถึงแอนติบอดีไปเยอะเหมือนกัน อยากจะขอลงรายละเอียดตรงนี้อีกนิดครับ โครงสร้างมันที่บอกว่าเหมือนตัว Y มันมีส่วนสำคัญสำคัญยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ ตัวแอนติบอดีเนี่ย โครงสร้างรูปตัว Y ของมันนะคะ จะมีส่วนปลายแขนสองข้าง เรียกว่าส่วน Fab หรือ Fragment Antigen Binding ตรงนี้แหละค่ะที่ทำหน้าที่เหมือนเออแม่กุญแจไปจับกับลูกกุญแจ คือตัวแอนติเจน หรือเป้าหมายบนเซลล์มะเร็งหรือเชื้อโรคได้แบบจำเพาะมาก ๆ
อ๋อครับ และส่วนโคนตัว Y ล่ะครับ ที่เรียกว่า เอฟ ซี
ค่ะ ส่วน เอฟ ซี หรือ Fragment Crystallizable เนี่ย จะเป็นส่วนที่ทำหน้าที่สื่อสารกับระบบภูมิคุ้มกันอื่น ๆ ในร่างกายค่ะ เหมือนเป็นตัวส่งสัญญาณ บอกให้เซลล์เม็ดเลือดขาว หรือเซลล์นักฆ่าอื่น ๆ มาช่วยกันกำจัดเซลล์เป้าหมายหรือสิ่งแปลกปลอม ที่ Fab มันจับเจอแล้ว ซึ่งเป็นกลไกสำคัญที่เรียกว่า เอ ดี ซี ซี หรือ Antibody Dependent Cell Mediated Cytotoxicity ค่ะ
แล้วในทางปฏิบัติล่ะครับ การผลิตแอนติบอดีที่มันจำเพาะมาก ๆ แบบนี้หรือ monoclonal antibody เนี่ย ให้ได้ปริมาณเยอะ ๆ มาทำเป็นยา เขาทำกันยังไงครับ
เลี้ยงลูกด้วยนมที่ผ่านการตัดต่อพันธุกรรมแล้ว อย่างเช่นเซลล์ ซี เอช โอ หรือ Chinese Hamster Ovary Cells ทำให้เซลล์พวกนี้ทำหน้าที่เหมือนเป็นโรงงานจิ๋วๆค่ะ ผลิตแอนติบอดีตัวที่เราต้องการออกมาในปริมาณมากๆ เพื่อเอาไปทำเป็นยาต่อไป
โอเคครับ พอได้ยามาแล้ว ทีนี้ก็ต้องมา
เข้าใจว่าร่างกายเราจัดการกับยาพวกนี้ยังไง ซึ่งก็คือหลักการ พี เค พี ดี ที่พูดถึงกันบ่อยๆ เริ่มที่ พี เค หรือเภสัชจลนศาสตร์ก่อนเลยครับ เอ ดี เอ็ม อี
Absorption การดูดซึม ซึ่งยาชีวภาพส่วนใหญ่ฉีดเข้าเส้นเลือด ก็คือดูดซึมเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ทันที ไม่ต้องผ่านทางเดินอาหาร D Distribution การกระจายตัว ด้วยความที่โมเลกุลมันใหญ่ ส่วนใหญ่มันก็จะอยู่ในกระแสเลือด หรือกระจายไปตามเนื้อเยื่อที่มีเลือดไปเลี้ยงเยอะๆค่ะ M metabolism การเปลี่ยนแปลง ยาพวกนี้เป็นโปรตีนนะคะ ก็จะถูกเอนไซม์ที่ย่อยโปรตีนในร่างกายเราเนี่ยค่อยๆ สลายไป ไม่ได้ผ่านตับเป็นหลักเหมือนยาเคมีส่วนใหญ่ E excretion การขับถ่าย ส่วนที่เหลือจากการสลายก็อาจจะถูกกำจัดผ่านไตหรือระบบอื่นๆ ค่ะ
เข้าใจครับ ชัดเจนเลย ส่วน พี ดี หรือเภสัชพลศาสตร์ก็คือกลับกัน คือยาไปทำอะไรกับร่างกายเราใช่ไหมครับ ก็จะเกี่ยวกับกลไกการออกฤทธิ์ว่ามันไปจับกับเป้าหมายตรงไหน และส่งผลยังไง ทั้งผลดีในการรักษาแล้วก็เอ่อผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้น
แต่ละตัวเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับการพัฒนายา เราต้องรู้ว่าให้ยาไปแล้วมันจะไปถึงเป้าหมายไหม จะอยู่นานแค่ไหน ออกฤทธิ์ได้ดีพอหรือเปล่า แต่ก็ต้องไม่ค้างอยู่นานจนเกิดพิษ การปรับแต่งคุณสมบัติ พี เค พี ดี ของยาชีวภาพให้มันพอดีพอดีเนี่ย เป็นเรื่องที่ท้าทายมากค่ะ ทั้งศาสตร์และศิลป์เลย
สรุปได้ว่า ยาชีวภาพนี่เป็นยาที่ซับซ้อนนะครับ มาจากสิ่งมีชีวิต มีความแตกต่างจากยาเคมีชัดเจนหลายอย่างเลย ทั้งขนาด โครงสร้าง ความคงตัว วิธีให้ยา แล้วก็ปฏิกิริยาจากภูมิคุ้มกัน โดยเฉพาะกลุ่มแอนติบอดีที่เป็นเครื่องมือสำคัญมาก ๆ ในการรักษาโรคยุคนี้ และการเข้าใจหลัก พี เค พี ดี ก็ช่วยให้เรารู้ว่ายาทำงานในร่างกายเรายังไง ทั้งหมดนี้ก็เป็นพื้นฐานที่สำคัญจริง ๆ ครับ
ค่ะ และอาจจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดนึงนะคะ จากข้อมูลที่เราคุยกันมาเนี่ย ในเมื่อยาชีวภาพมันมีทั้งความซับซ้อน ต้นทุนที่สูง แต่ก็มีประสิทธิภาพที่จำเพาะเจาะจงมากๆ นวัตกรรมในอนาคตข้างหน้าเนี่ย มันจะเข้ามาช่วยสร้างสมดุลระหว่างการทำให้ผู้ป่วยเข้าถึงยาดีๆ เหล่านี้ได้มากขึ้น กับเรื่องของความยั่งยืนของระบบสาธารณสุขโดยรวมได้ยังไงบ้าง อันนี้น่าคิดต่อค่ะ
เป็นคำถามที่น่าสนใจและสำคัญมากจริง ๆ ครับ คงต้องติดตามกันต่อไปสำหรับการพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ